สวัสดีค่ะ ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องครัวในบ้านและเมนูพิเศษวันนี้นะคะ เราจะได้พบกับต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ เมนูโปรดของหลายๆคนเลยทีเดียว เรามาดูกันค่ะว่าจะทำง่ายและอร่อยขนาดไหนค่ะ ค่ะเรามาเริ่มที่ส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เครื่องพริกแกงเรานะคะ ก็จะมีพริก มีหัวหอม มีกระเทียมนะคะ มีใบมะกรูด ตะไคร้ ข่านะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ มีกุ้งนะคะ ตัวเบ้อเริ่มเลย อันนี้ครึ่งโลนะคะ มีผักชีนะคะ แล้วก็มีอันนี้ผักชีไทย อันนี้ ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เห็ดฟางหั่นเรียบร้อยแล้ว มะนาวเราคั้นเอาเฉพาะน้ำนะคะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีพริกเผานะคะ นมข้นจืดนะคะ แล้วก็น้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมหลักๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่า จะทำง่ายขนาดไหนค่ะ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ อันนี้พี่แก้วใช้น้ำไปที่ 600 ml นะคะ พอกระทะเราเริ่มร้อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปก่อนเลยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ อันนี้คือเกลือนะคะ ใส่ไปประมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วรอน้ำเดือดก่อนนะคะ ผุดผุดผุดนิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่ค่ะ อันนี้ คือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ ข่านี้เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ตะไคร้ก็เหมือนกัน ส่วนรากผักชีนี้เราก็ <coughs> ทุบนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนี้เราก็ฉีก เล็กๆ หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในหม้อ ตามด้วยนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ เราทุบเรียบร้อยแล้ว หรือโขลกหยาบๆก็ได้นะคะ แล้วก็กระเทียมที่เราคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ เครื่องเต็มมากนะคะ หอมมาก แล้วก็จะเป็นพริกนะคะ อันนี้โขลก หรือว่าทุบหยาบๆนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันแตกนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ อันนี้ก็คือ 10 เม็ดนะคะ หอมมากนะคะ ตอนนี้ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกเผาแล้วก็น้ำปลาลงไปนะคะ พริกแกงกลิ่นแรงมากนะคะ พูดไม่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ค่ะพริกเผา2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลายนะคะ สีก็มาแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาเราก็ประมาณ2เดี๋ยวนะเราใส่ไป 1 2 3นะคะ 3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลยนะคะ ละลาย บอกแล้วทำกับข้าวนี่คือรสชาติ ตามใจคนทำนะคะ ชอบแบบไหนเราก็ปรุงรสแบบนั้นละค่ะ ขอให้ออกมาอร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าตำตามนี้นะ อร่อยแน่นอน แล้วเราก็ใส่เห็ดฟางนะคะ อันนี้คือเห็ดฟาง ใส่ลงไปนะคะ กุ้งเราจะใส่ทีหลังเนาะ เพราะว่ากุ้งมันค่อนข้างสุกเร็วนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติอีกนิดนึงเนาะ เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วมันจะหวานนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปอีก 1 2หอมต้มยำมากตัวนี้ แล้วก็ใช้ไฟร้อนเลยนะคะ เราต้มให้เดือดนะ ตอนเอากุ้งลงนี้เราต้องแบบไฟร้อนเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งคาว ให้ได้รสชาติก่อน เดี๋ยวนะ ได้แล้วนะคะ เค็มได้ละเดี๋ยวเราใส่มะนาวตอนสุดท้ายนี่ก็คืออร่อยเลย แล้วปรับไฟให้เดือดร้อนเลยนะคะ เพราะเหลือเราใส่กุ้งลงไปแล้วนะคะ เพราะเห็ดสุกแล้วเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่กุ้งของเราค่ะ ลงไปเลย นี่นะคะ แล้วต้มกุ้งประมาณ ครึ่งนาทีก็พอค่ะ คือเอาให้สุกเนาะ แต่ก็ไม่สุกมากอะค่ะ โอ้ย กุ้งสวยมาก ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ สดมากนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ค่ะ ผักชีฝรั่งกับผักชีบ้านเรานะคะ ลงไปเมื่อกี้หั่น อันนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งสำหรับโรยหน้าตอนแต่งจานก็ได้นะคะ ปิดเตาค่ะ นี่ นะคะ อย่าลืมค่ะ นม เห็นไหมเกือบลืมนะคะ 5 ช้อน ปิดเตาแล้วใส่นะคะ ของพี่แก้วกำลังร้อนๆอยู่ โอเค 2 ทัพพีประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่นมลงไป คนให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ โอเคนะ มะนาวนะคะ 1 2 3 4 5 6 ชิมก่อนนะคะ แซ่บมาก อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้มยำกุ้งน้ำข้นทำง่ายๆนะคะ เครื่องเยอะนิดนึงแต่วิธีทำง่ายมากนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันเมนูหน้าค่ะว่าจะเป็นอะไร สวัสดีค่ะ